สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าครับผม ก่อนสิเลิกงานเนาะ ก็กอไผ่ก็อยู่หลังหม่องเฮ็ดงานนี่แหละครับผม ก็ก่อนนี้ก็หาซุมื้อซุมื้อครับผม มื้อวานก็ได้ไปสี่ห้าหน่อ ไปไว้แต่เฮ็ดกิน ก็ได้เฮ็ดกินมื้อวานนี่แหละครับผม แกงหน่อไม้ มื้อนี้ก็เลยว่าลองมาเบิ่งอีกก่อนนะ ว่ามันสิพ้อกันอีก พ้อมีอีกบ่นะครับ ว่าก็ย่างเลาะหาเบิ่งครับ เพราะว่าคันนี่ครับ เป็นหน่อมันบ่ครับ อันที่ว่าผมหักไปเมื่อวาน คันเฮาหาบ่ดีบ่เห็นเด้ครับ หน่อก่อนนี่ เพราะว่ามันรก ข้างในมันรกๆ พี่น้อง คือมันมีแต่ใบไผ่แหม บ่มีผู้ใดไปแหย่ไปหยัง มันทางมันออกไหมครับ มีแต่ใบไผ่เต็มอยู่ รกๆ คันบ่ส่องเบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นเด้ นั่น พี่น้องเห็นแล้วหน่อหนึ่งครับผม เห็นแล้ว เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน มันมีบ่ เห็นแล้วครับผม เห็นแล้วหน่อหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเอาครับผม พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ นั่น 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 เอาออกนี่ เอาออกครับ เอากิ่งไม้ เอาใบไม้ เอาอิหยังมันออกก่อน ก่อนจะดึงเอา หน่อนี่งามๆ พี่น้อง เห็นแล้ว เดี๋ยวเอาออกมาพี่น้อง ครับ งามๆ พี่น้อง งามอีหลีครับ หน่อไม้ กะวันก็ได้ไปเฮ็ดกิน กะหาซุมื้อนะครับ อยู่นี่ก็ได้ ส่องเบิ่งซุมื้อซุมื้อ ช่วงที่ฝนตกกันใหม่ๆ นั่น ขึ้นดอก ขึ้นหลายๆ พี่น้อง ขึ้นบัดนี้ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ มาเบิ่ง บัดมาเบิ่งมันขึ้นสูงแล้วแม่พี่น้อง เสียดาย เสียดายว่า มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่องามพร้อม แล้วตอนนี้ก็เลยมาเบิ่งส่องเบิ่งนะครับ ส่องเบิ่งก็ได้ซุมื้อ มื้อละสอง สาม สี่หน่อ หาซุมื้อก็ได้ซุมื้อพี่น้อง กับมื้อนี้ก็ได้หน่อหนึ่งครับผม อยู่ใน ส่องไปเห็นอยู่ใน ก็โดยเห็นบ่พี่น้อง กำลังเอานี่ออกอยู่ครับ ใบไม้เอาอะไรหยังออกก่อน แล้วค่อยดึงเอาเนาะ ก็หาเบิ่งดีๆ ล่ะพี่น้อง คันหาบ่ดีบ่เห็นแหม เพราะว่ามันใบไม้มันหลาย มันรก รกๆ พี่น้อง ตัวนี้ หม่องหลังเฮ็ดงานเนาะ มันบ่มีผู้ใดไปเบิ่งไปหยัง คืออยู่ตามสวนตามหยังเฮาเนาะ ในสวนของเฮา เฮาหยังว่าเฮาได้หาหน่อไม้ เฮาได้เสียมเอาหยังควักใบไม้มันออก อันนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดนะครับ ก็ได้สองหน่อ ก็กำลังงามๆ พี่น้อง หน่อกำลังงามๆ เลย สองหน่อนี่ ก็หาเบิ่งอีกก่อนครับ ลางคามันมีอีก หาเบิ่งส่องเบิ่งดีๆ ต้องส่องเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ใจเย็นๆ หาแบบใจร้อนๆ บ่ได้ บ่พ้อ บ่ได้กินเด้ครับ ตู้กอนี่ ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นมากครับ ส่องให้เบิ่งละเอียดนะครับ ทั้งข้างล่างข้างเทิง มื้อนี้มีแต่ของผมเคลียร์ไปเลยครับ ช่วงมันฝนตกใหม่ผมมาเคลียร์ออก เคลียร์หา อันว่ามันมีหน่อขึ้นมาบ่ ผมเคลียร์หา มีแต่ผมหาดอกอยู่นี่ก็ได้ <laughs> ผมหาผู้เดียว บ่มีผู้ใดกินนำผมนะ บ่มีผู้ใดกิน นี่ มีผมหา เห็นผมก็เอา มื้อละหน่อสองหน่อสามหน่อก็ได้ทุกมื้อนะครับผม มื้อละสามสี่หน่อ มื้อละสองหน่อสามหน่อนะครับ เอามาเฮ็ดกิน มาต้มมาแกง ลางเทื่อก็ผมมาเฮ็ด เอาไปตานต้ม ไปจะกินกับตำบักหุ่งแหน่ เสริมนะพี่น้อง เสริม เอามาเสริมมันหยังกินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่ง กินกับแจ่วกับป่นจั่งซี้นะครับพี่น้อง แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บครับ ก็ประหยัดต้นทุนเฮาหลายเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ประหยัดต้นทุนเฮาได้หลาย หน่อไม้กินหน่อไม้ธรรมชาติเนาะ บ่ได้เป็นหน่อไม้เลี้ยง บ่ได้เป็นหน่อไม้อันนี้ มันเกิดธรรมชาติ มันเกิดอันนี้ เฮาก็ได้กินหน่อไม้ธรรมชาติเนาะ กะปีหนึ่งมันก็มีเทื่อหนึ่ง จั่งอยู่นี่ครับผม มันก็มี บ่คือพวกเขาเจ้าปลูกเด้ เขาเจ้าปลูกมีตลอดนะครับ อันนี้มันก็ปีหนึ่งค่อยขึ้นเนาะ หน้าฝนมาปุ๊บมันก็ได้กิน หน้าฝนมาก็ได้กินจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ หาเบิ่งดีๆ ก่อนพี่น้อง หาเบิ่งดีๆ ก่อน มันสิมีได้อีกบ่ สิได้อีกบ่ หาเบิ่งก่อน ส่องเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง บ่ส่องเบิ่งดีบ่ได้เด้อครับผม หน่อไม้กอนี่ คันผู้ใดตาดีได้ ตาร้ายบ่ดี บ่ได้เลยครับ กอนี่ เพราะมันรก สิให้มันกระดอกกระแดขึ้นมา มันบ่เห็นมันดอกพี่น้อง ต้องให้มันสูง ต้องให้มันสูง มันท่วมใบ เห็นได้ เห็นท่วมใบ เห็นคือสองหน่วยแหละครับ ต้องท่วมใบ แล้วก็เห็นคือสิได้สองหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบิดมื้อแล้ว ก็